สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus นะครับ ในวันนี้ผมจะมาทำคลิปสรุปเนื้อเรื่อง Chased by dinosaurs นะครับ ตอน Giant Claw นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าพร้อมจะรับชมคลิปนี้กันแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมานะครับไนเจลมาเวนคนเดิมนะครับ ได้เดินทางมาที่ทะเลทรายเมื่อ 65 ล้านปีก่อนนะครับ ในทวีปเอเชียไนเจลนะครับก็อยู่ในเต็นท์แล้วก็หยิบเล็บของเจ้าทีเล็กขึ้นมานะครับ ซึ่งมันเป็นเล็บที่เล็กมากๆนะครับ แตกต่างจากไซส์ของเจ้าทีเล็กเลยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยไนเจลนะครับก็ได้หยิบเล็บที่โคตรใหญ่ขึ้นมานะครับ ซึ่งใช่ครับมันคือเล็บของไดโนเสาร์จอมตะปบนะครับเทริติโนซอรัสนะครับ และในระหว่างที่เขากำลังพูดอยู่นะครับ ก็มีอะไรบางอย่างเนี่ยมาพังเต็นท์ของเขาจนล้มนะครับ และเมื่อเขาเปิดไปดูนะครับ ก็เจอกับเจ้าซอโรโลฟัสนะครับญาติห่างๆของพาราซอโรโลฟัส แล้วไนเจลเนี่ยก็หยิบกล้องขึ้นมานะครับ แล้วก็จะไปถ่ายเจ้าซอโรโลฟัสอย่างใกล้ชิด และเขาก็แอบคลานไปตรงพุ่มไม้ เพื่อจะไปถ่ายเจ้าซอโรโลฟัสตัวหนึ่งนะครับ ที่กำลังกินหญ้าอยู่ตรงนั้นพอดี และในระหว่างที่เขากำลังถ่ายเจ้าซอโรโลฟัสอยู่นั้นนะครับ มันก็พ่นน้ำลายใส่หน้าไนเจลเฉยเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับไนเจลก็ได้เดินทางต่อนะครับ แล้วไปเจอกับฝูงของอะไรบางอย่างนะครับ ก็เลยได้เอากล้องส่องทางไกลเนี่ยขึ้นมาดูนะครับ ซึ่งมันก็คือฝูงของเจ้าโปรโตเซราทอปนะครับ แล้วมันก็ขวางทางเดินของไนเจลอยู่นะครับไนเจลเนี่ยก็ได้เอาผ้าสีแดงขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาเสียบกับไม้นะครับ แล้วก็เอาไว้เป็นเหมือนตัวล่อของมันนะครับ เหมือนที่เห็นแบบว่าในลานประลองนะครับ ที่เขาจะชอบเอาแบบว่าเอาวัวกระทิงนะครับ มาสู้กับคนเนี่ย แล้วคนก็จะมีไอ้ผ้าสีแดงๆนะครับ เอาไว้ล่อมันนะครับ ประมาณนี้ แล้วไนเจลนะครับก็รอดไปได้อย่างฉิวเฉียดนะครับ เขาก็ได้วิ่งเข้าไปในป่านะครับ และในตอนที่ไนเจลเดินป่าอยู่นั้นนะครับ เขาก็ได้บรรยายนะครับ เกี่ยวกับป่าในยุคดึกดำบรรพ์นะครับ แต่ก็มีอะไรวิ่งผ่านหน้ากล้องไปนะครับ ซึ่งมันก็คือเวโลซิแรปเตอร์นะครับไนเจลเนี่ยก็เลยเดินตามไปดูนะครับ โอ้โห ไม่กลัวโดนกินเหรอครับ มันอยู่เป็นฝูงเลยนะน่ะ คิดได้ไงวะเนี่ยไนเจล ซึ่งก็มีโปรโตเซราทอปตัวหนึ่งนะครับ หลงเข้ามาในป่า แล้วมันก็โดนฝูงเวโลซิแรปเตอร์นะครับรุม ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนคิดนะครับ มันก็ตายนะครับ โดนฝูงแรปเตอร์เนี่ยที่ขึ้นชื่อว่าโคตรอันตรายนะครับ รุมซะขนาดนั้น แล้วในจังหวะที่พวกแรปเตอร์นะครับกำลังกินเหยื่ออยู่นั้นนะครับ ไนเจลก็แอบย่องเดินหนีไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นสภาพเดียวกับเจ้าโปรโตเซราทอปนะครับ รายการจบเลย และเมื่อพลบค่ำนะครับ ไนเจลเนี่ยก็ได้ก่อกองไฟนะครับ แล้วก็กางเต็นท์นะครับ แต่ในตอนกลางคืนเนี่ยก็มีไดโนเสาร์นะครับ มาร่วมแจมนะครับ อยากเข้าค่ายด้วย ซึ่งผมเดาว่าไดโนเสาร์ชนิดนี้นะครับ น่าจะเป็นเจ้าชูวูยานะครับ เพราะว่า มันมีตรงมือเนี่ยมันมีเล็บแค่เล็บเดียวนะครับซึ่งไนเจลก็สะดุ้งเลยนะครับอยู่ดีโผล่หัวเข้ามาในเต็นท์เนี่ยและเจ้าชูบูยาตัวนั้นนะครับก็วิ่งหนีไปและไนเจลเนี่ยก็เอาไฟฉายมาติดหัวนะครับจะมาล้างแค้นมาบุกเต็นท์ใช่ไหมได้งั้นเดี๋ยวจับคืนบ้างนะครับและไนเจลเนี่ยก็ได้คิดแผนอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีเอาผ้าห่มไปวิ่งไล่จับไดโนเสาร์เฉยเลยนะครับโคตรน่ากลัวแล้วสุดท้ายนะครับไนเจลก็จับไดโนเสาร์ได้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ตากล้องเนี่ยมาถ่ายใกล้ๆนะครับแล้วก็บรรยายว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับอะไรประมาณนี้นะครับและเมื่อถึงตอนเช้านะครับไนเจลก็ได้ออกเดินทางต่อนะครับแต่ว่าเช้านี้มีอะไรผิดปกตินะครับเพราะว่าไดโนเสาร์ทุกตัวดูจะตื่นตัวมากกว่าปกตินะครับอย่างเช่นเจ้าชูวูยาเนี่ยมันวิ่งหนีอะไรมาก็ไม่รู้นะครับเมื่อไนเจลหันไปนะครับก็เจอกับเจ้าทาโบซอรัสนะครับเรียกได้ว่าเหมือนกับทีเล็กทุกประการเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมันก็คือเรียกได้ว่าเป็นทีเล็กของทวีปเอเชียเลยนะครับนายเจลนะครับก็เลยวิ่งมาซ่อนตรงพุ่มไม้นะครับแต่ว่าเจ้าทาโบซอรัสเนี่ยมันก็เดินเข้ามาใกล้นะครับนายเจลนี่แบบโคตรกลัวเลยนะครับจังหวะนั้นแต่สุดท้ายนะครับเจ้าทาโบเนี่ยมันก็เดินหนีไปนะครับเพราะว่ามันไม่เห็นนายเจลนะครับแล้วเขาก็แบบโอ้ดีใจไม่ตายละหลังจากนั้นนะครับนายเจลก็เดินทางไปที่ชายหาดนะครับแล้วก็ไปเจอรอยเท้าของอะไรบางอย่างนะครับรวมถึงเล็บด้วยนะครับซึ่งเล็บนั้นมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งนายเจลก็ชัดแล้วนะครับว่ามันคือของเจ้าเทอริซิโนซอรัสแน่ๆนะครับแต่เจ้าเทอริซิโนซอรัสเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆนี้แน่ๆแต่ในระหว่างที่เขากำลังตื่นเต้นอยู่นั้นนะครับพวกแรปเตอร์ก็วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็จะมาไล่ฆ่าไนเจลนะครับเขากับตากล้องเนี่ยก็เลยต้องวิ่งเข้าป่าไปอีกรอบหนึ่งนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเขาก็วิ่งขึ้นต้นไม้นะครับทำให้พวกแรปเตอร์เนี่ยตามมาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันตัวเล็กนะมันก็ไม่ได้กระโดดสูงด้วยนะครับแต่ก็เกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าแรปเตอร์เนี่ยที่มันไล่ฆ่าไนเจลนะครับอยู่ดีๆมันก็วิ่งหนีไปเฉยเลยนะครับรวมถึงพวกซอโรโลฟัสนะครับมันก็วิ่งหนีอะไรบางอย่างมานะครับซึ่งใช่ครับเจ้าทาโบซอรัสมาอีกแล้วนะครับบอกเลยนะครับไอตัวนี้มาทีไรบรรลัยทุกทีนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเนเจลต้องเหวอคูณ2เลยนะครับเพราะว่าเจ้าเทอรี่ตัวเป็นๆเนี่ยมันเดินออกมาจากพุ่มไม้นะครับซึ่งเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับเนเจลก็ตามหามาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วเนาะแล้วมันก็ได้เปิดฉากสู้กับเจ้าทาโบซอรัสนะครับตรงกลางชายหาดเลยนะครับซึ่งมันก็ตีกันไปตีกันมานะครับแต่ว่าจังหวะนั้นมันจะมาเหยียบไนเจลเฉยเลยนะครับวิ่งหนีแทบไม่ทันเนี่ยและเจ้าเทอริซิโนซอรัสนะครับก็ได้เฉือนหน้าทาโบซอรัสนะครับจนเลือดสาดออกปากเลยนะครับทำให้เจ้าทาโบซอรัสเนี่ยเดินจากไปนะครับและเจ้าเทอริซิโนซอรัสก็คำรามด้วยแบบความเท่นะครับเมื่อเขาเดินต่อไปนะครับก็เจอกับฝูงเทอริซิโนซอรัสนะครับที่อยู่กันเป็น10ตัวเลยนะครับแล้วลุงแกคิดอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ดีนะครับไปถ่ายรูปตรงมือของมันเฉยเลยนะครับซึ่งอยู่ใกล้มือด้วยนะโดนตบตายได้เลยนะครับนั่นก็โอเคนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ